สวัสดีครับปาโกสุริโยบ้านท่าครับ มายืนยันอีกครั้งครับ จากผู้จัดแม่นบ่ครับนี่
เออ
หมายถึงว่า
พอพอดีร่วมเป็นเป็นคนดูแลตรงนี้
โอ้ดูแลแต่ว่างานนี่งานของของป๋า
ของของไอ้ไอ้ของไอ้เนี่ยของคุณต้น
ของต้น
เออต้นสารยา
ส้นสารยาบ่ฮู้ว่าเพิ่นร่วมกับผู้ใดปาโกก็
เออเออ
ยังบ่นี่แต่ว่าเป็นงานกับกับทีมเขาเนาะ
เขาก็มีทีมเขาละ
ต้นต้นสารยา
อันนี้อดีตกำนันเนาะครับเนาะ
เออกำนันครับกำนันครับ
ครับผม
อดีตกำนันครับ
กำนันตำบลดอนคา
กำนันกำดลดอนคา ครับผมครับผู้เพิ่นประสานเรื่องการจำหน่ายขายบัตรเพิ่นว่า
ขายบัตรเนี่ย
ขายบัตรไปแล้ว
รวมเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะได้สองพันแล้ว
โอ้เดี๋ยวมันย้อนแสงผมเอาทางนี้นะครับ
อืม
ทางนี้ ประมาณ สองพัน ใบ
เออน่าจะได้สองพันแล้วครับ
น่าจะได้ สองพัน ใบบัตรละ สองร้อย บาท
ได้สองร้อย
ป๊าดพี่น้องครับ ยืนยันว่าเป็นหยังแถวนี่หมอลำคือมากล้าลงสรุปว่าคือหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้าน ลาวทั้งหมด
ลาวทั้งเบิด <laughs> ลาว
หมู่บ้านลาวเวียง
ยี่ยี่สิบหมู่บ้าน
เวียง
อืม
ยี่สิบหมู่บ้าน
ตำบลเนี่ยตำบลดอนคาเนี่ย
โอ
เออนี่ท่านกำนันก็นามสกุลหงเวียงจันทร์
้ นั่นล่ะเมื่อกี้ผมก็สัมภาษณ์ไปแล้วคลิปหนึ่งแล้วแล้วว่าอยู่นี่มีนามสกุลนี่หลายแห่ง
เออ นี่ เออ
หงเวียงจันทน์ทั้งหมด
นามสกุล หงหงเวียงจันทร์ครับนี่นี่เบื้องนามสกุลไหนเลยนี่นามสกุลหงเวียงจันทร์ครับนี่นี่หงเวียงจันทร์
อื ม อืม พ่อพ่อเว้าเล่าเล่าที่ไปที่มาได้บอกว่าเป็นหยังคือเป็นหมู่บ้านไทยลาว
คือว่าสมัยนั้นมันมารายการที่ไหนที่ลาวแตกอ่ะ
เออแล้วแต่ราชการที่ที่เท่าไหร่เนาะที่ห้าหรือที่ไหนนะ
ที่สาม
อืม
ที่สามที่สาม
โอ้ครับผม
เออก็ขนง่ายมามาปักหลักอยู่เนี่ยพาลูกพาเต้าคุณพ่อหง
อื ม อืมอืมอืม
ชื่อหงนามสกุลหงเวียงจันทร์จังคอยหงเวียงจันทร์ทั้งตำบลเลย
ครับผม ทั้งตำบลเลยนามสกุลนี่
เออยี่สิบหมู่บ้าน
<laughs> ผู้ใดก็นามสกุลนี่เบิด
ครับครับ
แต่ผมกล้ายืนยันผมเป็นกำนันมาแต่ละผม
เออ เออ
ยี่สิบหมู่บ้านก็คือผมแบ่งเองเก้าหมู่กำนันแบ่งเก้าหมู่เนี่ย
มาด ปาด
แบ่งแยกให้เอามึงจะเป็นผู้ใหญ่สมัยนั้นแต่มึงท่านกูละมึงได้เป็นผู้ใหญ่แล้วหมู่สี่
แม่น <laughs>
อ้าวผู้ใดอยากเป็นผู้ใหญ่มาเดี๋ยวกำนันแยกให้แยกให้ให้หมู่ละล้านเนี่ย
อืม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 
ผมได้หมู่ละล้านแล้วตอนนี้หมู่หนึ่งสามล้านกว่าสี่ล้านกว่าสะสมเลยถ้าก็ผมเก้าหมู่เนี่ยเก้าสามยี่สิบเจ็ดผมดึงเงินเขาในตำบลเนี่ยยี่สิบเจ็ดล้าน
ครับผม ปาด
ก็ก็ผมให้หมู่ละล้านที่แรกอ่ะทักษิณเนี่ยสมัยนั้นอ่ะ
อืม
บ่ยิ่งลักษณ์ผู้ใดก็บ่เสียบ่ผู้ใดก็บ่เสีย
พ่อพ่อ
ขนาดบรรหารมายังห้องว่าไม่เชื่อ
<laughs>
ก็จะได้หมู่ละล้านน่ะมันได้ได้บ่
เออ เออเอาเว้าเว้าเรื่องหมอลำเฮาพี่น้องเนาะบ่ต้องไปอันนั้นเนาะอ่าขอโทษขออภัยหลายๆบัดนี้อยู่นี่ผู้จัดเพิ่นเล็งเห็นแล้วว่าเป็นหมู่บ้าน
อ่า อ่า
หมู่บ้านที่เออ
หมู่บ้านที่เป็นพูดลาวอีสาน
ครับครับครับ
ลาวอีสานทั้งนั้น
ก็เลยกล้าเอาหมอลำมาลง
ครับ
ใช่ใช่
เออบัดนี้ก็ได้ความร่วมมือครับจากกำนันแหน่ผู้ใหญ่บ้านแหน่ขายบัตรล่วงหน้าให้แล้ว
ครับครับได้ได้
ประมาณ สองพัน ใบเนาะโดยประมาณแล้ววันนี้ก็เป็นบัตร
ประมาณสองพันได้
แล้วนานาวิกนี่อีกต่างหากอันนั้นก็ว่ามันไป
ละสองร้อยครับ หน้าวิกอีกต่างหากครับ
ครับครับ
คอยบอกว่าคนที่น้อยที่หลาย
ครับ ครับ เออคือบอกไงว่าอยู่นี่บ่ทันเคยมีหมอลำหรือหรือหรือ
มีมีมี
มี
พ่อกำนัน
มีมีมาตลอดครับ
มีมาตลอดเดี๋ยว
มีมาตลอด
ครับ
โอ้เอิ้นเอิ้นลิเกลาว
หมอลำดังๆสมัยก่อนหมอลำเขาเรียกนี่เกเล่า
อื ม
เออ
บ้านเนี่ย
แม่นครับแม่นครับ
แต่ก่อนจะมีบานเย็นหลากแก่น
เออ
โอ้เว้าแต่สมัยพุ่นแล้ว
เออแล้วก็เออเออครับ
สมัยมาจะ
เออเออบ่เว้าเว้าเว้าระยะ
โอ้โดนแล้ว
บ่กี่ปีมานี้ยังบ่ทันมีหมอลำใหญ่มาลง
เออเออ ยังยังยัง
ยังยังพักนี้ยังบ่มีหมอลำเข้ามามีแต่
เออส่วนมากก็สิเป็นแต่แต่รำวงย้อนยุคแม่นบ่
ครับครับ
ปีที่แล้วก็มีออดโฟเอ็ด
เออ โอ
แอนอร้ดี
โอ
เออเคย้มาแล้ว
แต่อันนั้นมันหมอลำเนาะเป็น
ครับ
หมอลำ
อันนี้อัน
คล้ายๆว่า
กระดนตรี
เอ่อดนตรีเนาะ
เล่นดนตรีแค่ประมาณจะเที่ยงคืนก็เลิกสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนก็เลิก
อ่าไป เลิกเนาะเออ แล้วมื้อแลงนี่ที่โฆษณาไปนี่สอดแจ้งบ่หรือว่าฮอดตีใด
สอดแจ้งครับสอดแจ้ง
สอดแจ้งบ่
ครับ เห็นบอกว่าสอดแจ้งแต่ว่า
อ๋อ แม่นบ่เอาเอามันบ่ทันบ่ทันชัดเจนเด้บ่ฮู้ว่าเพิ่นขออนุญาตกันได้ส่ำใด
เออก็
เออ
ได้เท่าที่ได้ถ้าเขาว่าให้เล่นกัน
เนาะ
ก็คงจะยุติแค่นั้นแหละ
อื มอ
โอ้ยหมอืลำมันมีปัญหา
ม ครับผม
ประเภทนี้หมอลำน่ะธรรมดาเคย
ถ้าถ้าแถวแถว แต่แถวนี้นะแต่เคยมาล้ำนี่ก็สอดแจ้งอยู่อยู่องค์ดอนเจดีย์ก็สอดแจ้งคือกัน
อืม แม่นบ่
เออ
อ๋อ
ดอนเจ
หมอลำเนี่ยเขาบอกว่า
ดอนเจดีย์ที่เอามาก็สอดแจ้ง
แต่ว่าถ้าไปเล่นดนตรี
แต่แต่ว่าเราตอนไปขายบัตรเราก็ว่าสอดแจ้งอยู่บ่
สอดแจ้งครับ
เขาไปเล่นดนตรีไอ้ซอแจ้งบ่มีดอกดนตรี
อ๋อ
อืมแต่ดนตรีบ่มีสอดแจ้งแต่ว่าเพราะแต่ว่าหมอลำนี่คงจะสอดแจ้ง
มีสิตีหนึ่ง เออ
อื
ว่าซั่น
มอืม
โอ้ตี
เอาพี่น้องครับก็จังติดตามผู้จัดอีกรอบหนึ่งเนาะ
ตีบ่แพ้หรอกเว้ย
ครับครับครับได้
ว่าหมอลำ จะเลิกหรือเล่นได้ฮอดจักทุ่มจักยามเพราะว่าส่วนมากแล้วเรามาเล่นทางภาคกลางมันบ่เคยสอดแจ้งจักเทื่อ
สอดแจ้งครับครับครับ
เอออย่างหลายก็ตีสอง
เออ
อย่างหลายก็ตีสอง
ก็ได้ตีสองตีสามก็ยังดีบ่ต้องถึงขนาดนั้นมันก็ต่างคนต่างไอ้นี่เนาะ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวจังไดตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอนผมจะขอ confirm อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ
ครับครับได้ครับ
เออเพราะว่าเฮาก็ยังบ่เด่นชัดว่าแน่ชัดว่าสิได้สอดแจ้งบ่ว่าเดี๋ยวคลิปออกไป
โอ้ นี่เท่ากับน้องๆนกน้อย
แล้วว่าสอดแจ้งแล้วบ่สอดแจ้งมันสิมีปัญหา
ครับ มันจะมีปัญหา
มันมีปัญหาครับเพราะว่า
นี่พอแถวนี้บ่บ่ค่อยนั่นดอกแถวนี้คือว่า
บัดนี้เรื่องตีกันฆ่ากันมีบ่
ถ้า โอ้ยบ่บ่หายาก
โอ้ยบ่มี
บ่มีเนาะ
ครับ
บ่มีบ่มี
มันนามมันนามมันนามสกุลเดียวกันหลาย
บ่มีบ่มีส่วนมากคนบ้านนี่
อืม
อืมนี่ถามจากผู้เอ่อถามจากไอ้
บ่ฆ่ากัน ตำบลเนี่ยบ่
ผู้ปกครองครับ
ว่าซื่อว่าผมอยู่เป็นกำนันมาจะบ่บ่ฆ่ากัน
อื ม
ผมวิ่งจันทร์บ่ฆ่ากันนะ
องเวียงจันทน์โอ้เอาง่ายๆว่าอพยพมาตั้งแต่ลาวแตก
ลาวแตกโบราณ
เอ ออพยพก็คือมาอพยพมาไกลคักแท้เฮ้อ
มันไปลพบุรีก็มีตาม ตามประวัตินะ
อพยพมาไกลพะโลเนาะ
โอ้ย
นี่แตกลูกแตกเต้ามากกับมีพี่น้องมาจากขอนแก่นมาจากไหนตัวไหนหลาย
สุพรรณแหม อืม
แต่ก่อนมันเนี่ยเขาเอิ้นว่า
เยอะแยะ
มันมันมันไปหยาคาเป็นดอนอยู่เขาจะเคยเอิ้นดอนค่าเลย
อื ม ดอนค่าโอ้นี่ที่ไปที่มาของชื่อตำบล
เออครับ
อ่าตำบล
นี่บ้านดอนคา
ดอนคาครับยี่สิบหมู่บ้านมีแต่เว้าอีสานเบิด
เมื่อทั้งหมู่บ้านเลยบ่มี
เว้าทั้งหมู่บ้านอืม
ข้าไทยหันเป็นเขยมาจากอื่น มาได้ลูกได้เมียแพรเมียอยู่นี่ชาวไทยมีทั้งพวนทั้งไทยทั้งลาวสารพัด
อืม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  confirm ว่ามื้อแลงนี่คิดว่าบ่มีหม้องสิอยู่
ครับหลายแน่นอน
สถานที่ จำกัดแหน่นิดหนึ่งอยู่ในวัด
ครับครับ
สถานที่ค่อนข้างจะจำกัด
โอ้แต่ถ้ามันถ้าโรงเรียนมันจ่ายน้ำมันตรงกันนี่วันเด็กครับ
อืม โอ
ครับเดี๋ยวผ้มขอตัวไปไปไปไหว้หลวงพ่อพระใหญ่ก่อนเดี๋ยวผมไปไหว้หลวง
โอ้ขอบคุณหลายๆครับใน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 ข้อมูลโอ
เออมึง
พ่อพระใหญ่
เคครับ
ไปไปเดินกลับบ้าน
ขอบคุณหลายๆครับครับขอบคุณท่านกำนันครับผมอดีตกำนันครับผมเอาไปละพี่น้อง <laughs>
มัน ว่าเห็นเด็กมันว่ากันว่าโอ้ยไปเบิ่งหมอลำมายังดอกกระเดียวว่างั้นน่ะ
เกือบสามร้อยครับ
ว่า สองสามร้อยชีวิต
ครับผม
ไป
พี่น้องยืนยันจากอดีตกำนันอีกครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้กับผู้ใหญ่บ้าน อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านครับพี่น้องครับเอ้า อัปเดตสถานการณ์พญากู้สุริโยบันทานำเสนอครับ ที่ไปที่มาของ การที่มาจัดคอนเสิร์ตหมอลำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่ วัดบ้านดอนคาครับ อู่ทองครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่น้องครับ ครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลัง จัดสถานที่แหละครับผมว่าที่รถ ลังอยู่ไสรถอยู่ไสเพราะเนื้อที่มันจำกัดเหมือนที่ว่าในคลิปนี่แหละครับ เนื้อที่จะค่อนข้างจะจำกัดสักหน่อยครับผม บริเวณจัดงานเพิ่น อยู่ในวัดครับ เอาพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ครับสองโมงกว่าๆเด้อตอนนี้ครับปาโกสุริโยบันทาครับนี่ครับ เวทีครับ ถอยเข้ามาแล้วครับ นำโดยครับทีมงานบ่หลับบ่นอนเฮาล่ะ เอส ดี เสียเอส <laughs> ชื่อนี้การันตีได้ ครับผม ครับผู้จัด ผู้จัดหรือผู้ โอ้ เพิ่นคุยกันเรื่อง คุยกันเรื่องหาปลาแล้วนี่ <laughs> เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณทุกการติดตามครับ ปาโก้สุริโยบ้านท่าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ